NBT มีมาบอกในวันนี้นะคะคุณผู้ชมมีเรื่องดีๆเก็บเอาไว้คนเดียวไม่ได้ค่ะต้องมาบอกคุณผู้ชมประชาสัมพันธ์แล้วก็ช่วยบอกต่อๆกันด้วยยิ่งช่วงนี้ต้องบอกว่าในพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดเชียงใหม่คึกคักมากๆนะคะนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันเยอะมากตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็เป็นที่ได้รับความสนใจ แต่ถ้าหลายคนบอกว่ามาแล้วเราก็ต้องการไกด์นำเที่ยวเราก็ต้องเช่ารถแดงเหมารถแดงกันไปแต่ต้องบอกว่าที่นี่ไม่ธรรมดาแปลกกว่าที่อื่นๆเพราะว่าเช่ารถแดงที่นี่แถมเราได้รูปสวยๆกลับไปด้วยก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวค่ะวันนี้เราเชิญสองท่านมาร่วมพูดคุยในรายการของเราค่ะท่านแรกต้อนรับคุณปตินการศรีจันทร์ค่ะเป็นหัวหน้ากลุ่ม TP สี่ล้อแดงเชียงใหม่ค่ะอีกหนึ่งท่านค่ะผู้ชมรับหน้าที่หนักเลยค่ะเพราะว่าต้องรับข้อมูลนะคะประสานงานต่างๆจองคิวจองวันดูโปรแกรมการท่องเที่ยวรับอยู่คนเดียวเลยค่ะต้อนรับทางด้านของคุณสรารัตน์พิบาลค่ะเป็นแอดมินผู้ดูแลและประสานงานเพจ TP 4ล้อแดงเชียงใหม่สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะได้เจอตัวจริงๆแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าไม่จองกันก่อน <laughs> ไม่นัดหมายกันก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้คุยนะคะเพราะว่าเริ่มเข้าสู่ช่วงที่มีนักท่องเที่ยวติดต่อกันเข้ามาเยอะแล้วด้วยเหมือนกันเนาะเดี๋ยวคิวก็จะไม่ว่างนะคะวันนี้ก็ต้อนรับทั้งสองท่านเข้าสู่รายการของเราด้วยถามก่อนค่ะเราเองเนี่ยเป็นกลุ่มที่ขับรถแดงอยู่แล้วเนาะน้องเตอร์เนาะอย่างการเริ่มต้นของกลุ่ม
ใช่ครับ
TP 4ล้อแดงเชียงใหม่เนี่ยเราเริ่มต้นมาได้ยังไงคะ
เริ่มต้นจาก การที่ขับสองแถวธรรมดาก่อนครับ แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็น พานักท่องเที่ยวเที่ยวในจังหวัดครับ
ค่ะ อ๋อคือเราย้อนไปสักกี่ปีเราหมายถึงว่าเราขับรถแดงอยู่แล้วเป็นรถแบบโดยสารปกติขับในเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เราเริ่มขับมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วคะ
ขับได้ประมาณ7 ปีครับ
7 ปี
ใช่ครับ
ขับทั่วเลยมันเป็นธุรกิจของยังไงเราตัดสิน
ใช่ครับ ของ
ที่บ้าน
ใช่ครับเป็นของครอบครัวด้วยครับเริ่มต้นจากเป็นธุรกิจครอบครัว
อืม
คุณตาครับเป็นคนชักชวนมาทำ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
คุณตาก็คือขับรถแดงอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็บอกลูกบอกหลานต่อๆกันมาชวนต่อๆกันมานะคะก็เริ่มกันมาตั้งแต่7 ปีที่แล้วถ้าย้อนกลับไป มันก็ต้องมีช่วงที่แบบขาขึ้นขาลงบ้างดีบ้างสลับกันไปยิ่งโควิดก็น่าจะกระทบเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
อย่างโควิดที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
โควิดที่ผ่านมาก็ปรับตัวครับ
อืม
หาทำอาชีพเสริมอย่างอื่นด้วยครับ
ค่ะเพราะ
รับเป็นช่างภาพ
ด้วยเลย
ใช่ครับ
พอจะให้ขับแต่แบบว่ารถแดงก็ไม่ค่อยมีผู้โดยสารเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะเหมือนที่น้องเตอร์ได้เล่าให้ฟังว่าก็อาจจะเริ่มตั้งแต่คุณตานะคะก็ชวนกันมาทำเป็นธุรกิจของครอบครัวด้วยนะคะก็ขับรถโดยสารปกติแล้วมันเริ่มพลิกตรงไหนน้องเตอร์
ใช่ครับ เริ่มพลิกจากตรงที่ทำมาเรื่อยๆครับลูกค้าเริ่มจากปีแรกที่ลูกค้าชอบถ่ายรูป
อืม
เริ่มจากถ่ายมือถือก่อนครับ
ค่ะ
แล้วก็ผันมาลองทดลองซื้อกล้อง
อือหื
ครับทดลองถ่าย
อ
มาเรื่อยๆครับ
ค่ะเราจำกลุ่มแรกได้ไหม <laughs> นักท่องเที่ยวกลุ่มแรก
กลุ่มแรกเป็นนักศึก ครับเป็นนักศึกษาครับ
อ๋อเขาไปที่ไหนคะ
ดอยถนนครับ
ดอยอินทนนท์ ตอนนั้นไปแล้วทีนี้เราเริ่มรู้สึกว่าอยากจะไปร่วมไปแบบไปถ่ายภาพให้เขามันคิดอะไรอยู่นะตอนนั้น
ตอนนั้นด้วยลูกค้าชอบถ่ายรูปด้วยครับแล้วก็เราต้องการรูปเพื่อมาโปรโมท รถแดงด้วยครับ ก็เลยเป็นที่มาของการถ่ายภาพ
อืม
แล้วก็เราชอบด้วยครับ
อืมนะคะแล้วพอเราไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไปกับกลุ่มนักท่องเที่ยวเราก็น่าจะได้ยิน เขาบอกว่าถ่ายรูปให้หน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> เพราะบางครั้งไปกันสองคนสามคนจะมาเซลฟี่มันก็ได้ภาพไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
ก็ไม่รู้จะวานใครอะก็ต้องวานแบบว่าคนขับรถเนี่ยแหละนะคะถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมก็เลยแบบเอ๊ะเราก็ชอบอยู่แล้วเรื่องของการถ่ายรูป
ใช่ครับ
ก็เลยลองถ่ายดูแล้วมันเริ่มต้นมาเป็นจริงเป็นจังว่าเราจะต้องแบบว่า ถ่ายรูปให้กับนักท่องเที่ยวของเรายังไงบ้าง
ที่เริ่มเลยนะครับก็คือจริงจังจริงจังแบบ ฮะ
จริงๆ <laughs> เออ
ก็ เงลูกค้าครับลูกค้าอยากได้รูปภาพสวยๆกลับ
อืม อืม
ครับที่มาของการถ่ายภาพ
อืม
ครับ
เราก็เลยมีไอเดียอยู่แล้วเราก็เลยลองถ่ายดูนะคะน้องปิงปองบ้างเป็นแอดมินของทางเพจณตอนนี้ในกลุ่มของเราถ้าผู้ชมอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมจริงๆแบบหาชื่อเพจได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
TP 4ล้อแดงเชียงใหม่น้องปิงปองคะตอนนี้ในกลุ่มของเราเนี่ยมีรถแดงเนี่ยที่จะให้บริการกี่คัน
ของกลุ่มของเรานะคะมีทั้งหมด4คันค่ะ
4คันนะตอนนี้
ที่จะให้บริการขับรถด้วยนะคะแล้วก็ถ่ายรูปให้ลูกค้าด้วยค่ะ
อ๋อ
จะมีทั้งหมด4คันถูก train มาแล้วก็ มีการ อบรม ภายในทีมด้วยกันเนี่ยค่ะ
อืม
ให้การบริการแล้วก็ ให้ใช้กล้องแบบนี้นะคะ
อ่า
ใช้กล้องแบบนี้แล้วก็ถ่ายให้กับลูกค้าค่ะ
อ่า
โดย พอถ่ายเสร็จแล้วก็จะส่งไฟล์หลังกล้องให้กับลูกค้านะคะแล้วก็จะมีการปรับแสงกับสีให้เป็นบางส่วนค่ะ
อือหื อ
แล้วก็ก่อนที่จะเอามาลงเพจก็จะมีการขออนุญาตกับลูกค้าทุกชุดค่ะว่าน้องขออนุญาตเอาไปลงเพจหน่อยนะคะ
อื ม
ลูกค้าก็จะแชร์แล้วก็ เรียกว่ารีวิวให้ค่ะ
อืมทุกคนก็อนุญาตเนาะอนุญาตในการที่จะให้นำรูปมาเผยแพร่ด้วยนะตอนนี้เรามีอยู่4คัน
ใช่ค่ะ มี4คันค่ะ
มี 4คัน4คันคุณภาพเลยนะผู้ชมเพราะว่าทั้ง4คันผ่านการฝึกมาแล้วทั้งหมดนะคะผ่านการ train มาทั้งหมดแล้วเราจะไม่ใช้แบบมือถือแล้วเราเป็นกล้องแบบ DSLR เราเป็นกล้องใหญ่เลยที่จะถ่ายภาพให้กับลูกค้านะคะให้กับนักท่องเที่ยวที่เช่ารถของเราเนี่ยไปเพราะฉะนั้นทุกๆทริปนะคะจะได้ภาพที่สวยงามมากๆอย่างภาพที่ขึ้นประกอบเนี่ย สวยมากเลยนะ
ค่ะ
แต่ละคนคือแบบมีฝีไม้ลายมือนอกจากฝีมือแล้วยังมีไอเดียนะคะ โห
จะเป็นจุดจะเป็นที่ถ่ายรูปแบบจุดไฮไลท์ของแต่ละที่ค่ะ
อื
อันนี้ก็เป็นไร่ชาลุงเดชค่ะ
ม เนาะ
ยามเช้า
โอ้โห
กับสายหมอกค่ะลูกค้าก็จะ
โอ้โห
request ลูกค้าจะเป็นคน request สถานที่เที่ยวมานะคะแล้วก็
เนี่ย
กำหนดเวลาให้เราค่ะ
แล้วพอเรามีรถแดงไปอ่ะมันเป็นเหมือน prop หนึ่งเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วอยู่ในภาพก็สวยสวยนะคะรถสีแดงกับวิวกับธรรมชาติกับสถานที่ต่างๆด้วยโอ้ตอนนี้มีทั้งหมด4คันอันนี้ถามเผื่อไปในอนาคตจะเพิ่มกว่านี้อีกไหมคะ
ค่ะ อาจจะมีการคัดลูกทีม
อื
คัดสมาชิกเพิ่มเนี่ยค่ะแต่ว่าก็ต้องคัดโดยแบบควบคุมคุณภาพที่สามารถทำงานร่วมกันได้ค่ะ
ม อืม ค่ะ เพราะว่าที่นี่เหมือนที่บอกว่าเราเช่ารถแดงแล้วเราจะได้ คนถ่ายภาพด้วยเพราะฉะนั้นแสดงว่าใครที่จะเข้ามาอยู่ในทีมจะต้องขับรถดีและถ่ายภาพดี
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> น้องต้าจะแบบจะ train จะคัดเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วส่วนตัวของเราเนี่ยเราได้ไปเรียนเพิ่มเติมในเรื่องของการถ่ายรูปด้วยไหมคะ
มีการฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาครับ
อืม
ศึกษาจากช่องทางอินเทอร์เน็ตต่างๆด้วยครับ
อืม
ก็หาความรู้เพิ่มเติมหาจากหน้างานจริงด้วยครับ
อืม
ทดลอง
เนาะ
ครับ
เออนะคะคือนะตอนนี้ต้องบอกว่าทุกอย่างมันต้องมีการปรับเปลี่ยนเนาะตามยุคตามสมัยไปพอเราเริ่มต้นว่าเราไม่ขับเฉยๆละเราเอาใจลูกค้าหน่อยแล้วก็ถ่ายภาพให้ด้วยนะคะแต่คุณผู้ชมเราต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะแอบถามกันไปนอกรอบเมื่อกี้พอเราไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเราไม่ได้ประกบ
ใช่ครับ
ทุกที่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และขั้นตอนของเราเป็นยังไงบ้างคะวิธีการในการที่เราจะไปถ่ายภาพให้
เรา ค่ะเราจะพาลูกค้าไปตามจุดที่ลูกค้า plan ไว้นะคะสมมติลูกค้า plan ไว้ประมาณ5จุดวันนี้พี่จะไป5ที่นะ
อืม
ที่แรกสมมุติเป็นจุดสูงสุดของดอยอินทนนท์นะคะเราก็จะพาลูกค้าไปถึงแล้วก็แนะนำลูกค้าว่าตรงนี้คนถ่ายรูปเยอะค่ะเดี๋ยวเราถ่ายรูปให้นะคะแล้วก็พอถ่ายรูปเสร็จก็จะแจ้งลูกค้าเชิญเที่ยวตามอัธยาศัยได้เลยค่ะเดี๋ยวคนขับรอที่รถนะคะ
อืม อื ม อ๋อไม่ได้เป็นช่างภาพประกบติดตัวเนาะไม่งั้นรูปก็น่าจะเป็นหมื่นรูป
ประมาณนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะคือเราจะเลือกเราจะไปเฉพาะจุดที่เป็นไฮไลท์จุดที่เรามองว่ามันสวย
ใช่ค่ะ
มันสวยณสถานที่นั้นๆและเราก็จะเป็นคนไปถ่ายให้อย่างนี้เลยเนาะอย่างตามป้ายอย่างนี้เลยสูงสุดในสยามแบบนี้
ใช่ค่ะ
โอ้สวยมากจริงๆแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นป่าบงเปียงค่ะ
โอ้โห
ช่วงฤดูทำนาที่สวนส้มที่ม่อนแจ่มค่ะ
อือหือ
อันนี้ที่ม่อนจอดค่ะ
โอ้โห นี่เป็นมืออาชีพเลยนะคะคุณผู้ชม นี่คือเราจะได้ภาพแบบนี้เลยนะ ถ้าเรากล้าโพสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเราเองเตรียม prop เตรียมชุดเตรียมอะไรไปเราจัดเต็มเนี่ยช่างภาพก็ถ่ายให้เราแบบจัดเต็มด้วยเหมือนกันนี่เชียงดาว
ใช่ค่ะ
โอ้นี่คือแบบเป็นภาพแบบหลายที่เลยนะคุณผู้ชมสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะแล้วอย่างโปรแกรมล่ะคะโปรแกรมการท่องเที่ยวเห็นในเพจแล้วก็มีกำหนดไว้บ้างเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่เป็นโปรแกรมที่ท่องเที่ยวนะจะเป็นสถานที่แนะนำ ในแต่ละโซนค่ะสมมุติเป็นโซนม่อนแจ่มเราก็จะมีประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าว่าที่ม่อนแจ่มมีสถานที่เที่ยวตามนี้นะ
อืม
ลูกค้าจะไป ในนี้ก็ได้หรือว่าลูกค้าจัดแผนเองส่วนมากลูกค้าจะจัดแผนเองให้เราค่ะ
อืม อ
จัดแผนเอืงแล้วก็มาถามว่าค่ารถเท่าไหร่คะน้อง
ม อ๋อ
แอดมินก็จะคิดราคาแบบรวมน้ำมันเสนอให้หรือว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกแบบรวมน้ำมันก็
ค่ะ
อยู่ที่วันละ1,500บาทค่ะไม่รวมน้ำมันค่ะ
อ๋อ ได้เลยเนี่ยคุณผู้ชมที่ขึ้นอยู่ประกอบเนี่ยนะคะก็เผื่อว่าใครที่ไม่รู้จะไปไหนเลยเนาะ
ใช่ค่ะเรา
คือมาเชียงใหม่อย่างเดียวเนี่ยแหละไม่รู้จะไปที่ไหนจะไปตามโปรแกรมที่ทางเพจเองเนี่ยจัดให้ก็ได้
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็น
หรือจะนอกเหนือก็ได้
ใช่ค่ะเป็นที่เที่ยวแนะนำสำหรับเป็นเหมือนเป็น guideline ค่ะ
อื ม
ลูกค้ากำหนดเองได้เลยค่ะว่าอยากไปที่ไหนอะค่ะ
อ่า ราคาแตกต่างกันใช่ไหมคะ
แตกต่างกันค่ะ
อ่าเราแบบไปเช้าเย็นกลับหรือว่าสามารถนอนได้หรือต่างจังหวัดได้หรือยังไงบ้าง
ได้ค่ะลูกค้าส่วนมากถ้าเป็นทริป ไปเช้าเย็นกลับ ราคาจะมีสองแบบนะคะแบบรวมน้ำมันวันละ1,000แบบไม่รวมน้ำมันวันละ1,500บาทค่ะ
อืม
ค่าน้ำมันคิดตามจริงค่ะแล้วก็ให้บริการวันละ8-10ชั่วโมงค่ะพี่คนขับจะดูแลตัวเองทั้งเรื่องที่พักและอาหารค่ะ
อืม อ๋อ อ่า
ส่วนแบบรวมน้ำมันอย่างเช่นไปเส้นพี่จะไปเส้นทางม่อนแจ่มนะแล้วก็เที่ยวไปเที่ยวในเส้นทางจะอยู่ที่1,500บาทรวมน้ำมันค่ะลูกค้า
อื
ถ้าเป็นค้างคืนก็จะดูเป็นทริปเป็นทริปไปอย่างเงี้ยค่ะ
ม อ่าคือทุกอย่างเนี่ยคุยกันได้
คุยกันได้ค่ะ
อยู่หน้าจอตลอดเลยสิ <laughs> อยู่หน้าจอตลอดเคยอ๋อต้องคอยตอบคำถามลูกค้าที่ทักเข้ามาตลอดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องเตอร์เองล่ะเราเป็นคนขับด้วยเนาะ
ครับ
เส้นทางส่วนหนึ่งเราก็ต้องรู้อยู่แล้วแต่เรื่องของการถ่ายรูปอะ
ใช่ครับ
ครั้งแรกเลยที่เราตัดสินใจว่าเราจะมีกล้องตัวแบบตัวใหญ่เราจะเป็นแบบช่างภาพมืออาชีพแล้วที่เราจะถ่ายให้กับลูกค้า มั่นใจไหมณตอนนั้นเอ๊ะเขาจะชอบแบบ มุมมองการถ่ายภาพแบบภาพที่เราถ่ายไปไหมอะไรเงี้ยเราคิดไหม
ตอนนั้นก็คิดหนักอยู่ครับเพราะว่าเรื่องราคากล้องด้วยครับเนาะแล้วก็ราคาไม่ได้ถูก
อ๋อ
ก็ตัดสินใจนานอยู่ครับใช้มือถือถ่ายให้ลูกค้า
อืม อืม
ก็กว่าจะตัดสินใจซื้อกล้องโปรก็ ประมาณปีสองปีครับ
อืม แสดงว่าเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยกระแสตอบรับดี
ใช่ครับ
แล้วก็น่าจะไปได้
ใช่ครับ
ยิ่งถ้าภาพแบบเราได้กล้องดีๆเลนส์ดีๆมันก็จะมาเสริม
ใช่ครับ
ให้กับการทำงานของเราด้วยนี่เป็นกล้องคู่ใจเลยใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ครับ
<laughs> นี่เลยนะคะอ่ะไหนยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย นี่เป็นกล้องคู่กายคู่ใจของน้องเตอร์เลยนะคะ เป็นมือหนึ่งในเพจเลยไหมคะน้องปิงปอง
ค่ะมือหนึ่ง
<laughs> นี่เลย ไปถ่ายที่ไหนยากที่สุดคะน้องเตอร์
ส่วนใหญ่ก็คือเป็นแนวทุ่งนาครับ
อืม
ป่าบงเปียงอะไรเงี้ยครับมุมถ่ายรูปจะยากนิดนึง
อืม
ต้องดีไซน์มุมเองอะไรเงี้ยครับต้องหามุมใหม่ๆเพื่อให้ลูกค้าดู
อืมแต่บางคนไปก็ไม่รู้จะ
ครับ
action ยังไงเลยจริงๆเราก็แนะนำได้ทั้งหมดเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะเพราะว่าเราไปก็หลายกลุ่มแล้วเหมือนกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
นะ เคยมีกลุ่มที่แบบ ถ่าย ไม่อ้วนอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ผู้หญิงทุกคนอย่างนี้จริงๆผู้ชมไม่เอาถ่ายใหม่ได้ไหมถ่ายพี่อย่าอ้วนถ่าย ทั้งๆที่เราก็รู้ว่าปัญหามันอาจจะมาจากเราเอง นะคะแต่ก็จะขอพึ่งบารมีของช่างภาพ เราจะทำยังไงอะน้องเตอร์
มันจะมีท่าโพสครับ
นี
ท่าโพสแล้วก็
่ นี่
จุดยืนแล้วก็มุมที่ลูกค้ามั่นใจใช่ครับ
มีจุดยืน <laughs> เราจะถ่ายจนเขาพอใจไหม
ก็ปกติจะให้ลูกค้าดูด้วยครับ
อืม
ดูจนกว่าแบบจะพอใจด้วยครับ
อืม เนาะไม่อย่างนั้นก็เดี๋ยวจะแบบว่าบ่นอีกนะคะเราก็ต้องเอาให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกันทั้งหมดเลยนะคะกระแสตอบรับ
ใช่ครับ
ดีมากแค่ไหนคะน้องปิงปองอย่างคนที่ทักเข้ามาติดตามในเพจของเรามันก้าวกระโดดขึ้นมามากไหมคะ
ดีขึ้นมามากด้วยค่ะเพราะเนื่องจากเรามีรูปที่พาลูกค้าไปตามที่ต่างๆก็จะมีเป็นเหมือนรีวิวให้ลูกค้าท่านอื่นดูเขาจะบอกว่าเออที่นี่สวยดีนะพี่อยากไปที่นี่พี่อยาก
อืม อืม
ถ่ายที่นี่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เหมือนเป็น ผลงานลงในเพจให้เรา
อืม
ไปด้วยค่ะลูกค้าก็ happy เราก็ happy ที่ได้รูปมาประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ
อืม เนาะนะคะคือปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเช่ารถยนต์ขับกันไปเองเนาะอันนี้ต้องบอกว่าเวลาบางท่านที่มาที่เชียงใหม่อาจจะนั่งเครื่องมาพอมาถึงที่เชียงใหม่ก็จะเช่ารถนะคะขับกันไปเองอาจจะรู้เส้นทางบ้างไม่รู้เส้นทางบ้างก็ว่ากันไปแต่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะให้กับนักท่องเที่ยวด้วยว่าถ้าเราอยากจะได้ภาพสวยๆมุมดีๆนะคะเหมือนมีไกด์นำเที่ยวไปด้วยเขาก็จะชี้จุดให้เราได้ว่าจุดตรงไหนที่เราสามารถที่จะถ่ายรูปได้สวยๆแถมมีช่างภาพให้กับเราด้วยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะเราทำตรงนี้อย่างจริงจังมาสักกี่ปีแล้วคะ
ทำ ทำบริการเช่าเหมารถที่ไปตามที่ต่างๆนะคะขับรถแดงมาประมาณ7 ปีแต่ว่าทำแบบเนี้ยค่ะมาประมาณเข้าปีที่4ค่ะ
อืมเข้าปีที่สี่งั้นก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวของโควิด
เข้า ใช่ค่ะ
ช่วงโควิดเงียบไหม
เออเงียบค่ะปีประมาณปี64หรือเปล่าคะที่โควิดเข้ามา
อืม
ปีแรกโดนยกเลิกงาน
อ๋อ
ทั้งหมดเลยค่ะตั้งแต่ประมาณเดือนธันวาค่ะก็โดนยกเลิกหมดเลยเราก็จะเสนอให้ลูกค้าว่าลูกค้าเลื่อนไหมคะหนูจะเก็บมัดจำไว้ให้มัดจำมีอายุประมาณ3
อื ม อืม
ปีค่ะเพื่อรักษาลูกค้าไว้ประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วเขาตกลงไหมคะ
ลูกค้าส่วนมากตกลงหมดเลยค่ะ
โอ้ ดีเลยนะคะคืออย่างน้อยเขาก็ไม่ได้แบบขอเงินคืนหรือใดๆมาจำมาแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้นยังไงเขาก็จะกลับมา
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็กลับมาจริงๆแสดงว่าลูกค้าเดิมๆที่ตั้งแต่ช่วงโควิดที่ไม่ได้มากลับมาแล้ว
กลับมาจริงๆค่ะกลับมา แล้วค่ะค่อนข้างที่จะกลับมาในปีนี้ค่ะ
อืม
ปีนี้ก็เลยจะมีงานจากลูกค้าเก่าที่เคยมาจำไว้
อืม
ก็เลยสามารถแบบฟื้นได้ขึ้นมาอีกนิดนึงใช่ค่ะ
เนาะบอกต่อๆกันด้วยนะคะถึงแม้โควิดในช่วงนี้มันจะผ่อนคลายลงไป
ค่ะ
เนาะแต่เรื่องของมาตรการต่างๆเห็นบอกว่าถ้าไปดูในเพจเราทำความสะอาดตลอดนะ
ใช่ค่ะ
ในรถนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
มีการเช็ดมีการทำความสะอาดนะคะมีสเปรย์แอลกอฮอล์มีอะไรให้ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะมี
ปลอดภัย
ปลอดภัยค่ะมีการเช็ดล้างล้างรถทุกครั้งหลังจบทริปนะคะแล้วก็เช็ดทำความสะอาดภายในห้องโดยสารด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ
อืม อืมนะหลายคนก็จะได้สบายใจนะคะรถของเราทุกคันเนี่ยนี่ แบบนี้เลยมีไว้ให้ที่รถเลยนะ
ค่ะจะเตรียมไว้ให้ค่ะ
ค่ะที่รถก็มีเราเตรียมไปอีกค่ะเราต้องเช็ดทั้งขัดทั้ง <laughs> นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ จบงานก็มาทำความสะอาดรถกันค่ะ
เออนะคะจบทริปนะคะหรือว่าแต้มแต่ละที่เราก็เช็ดเราก็ทำความสะอาดเรื่องของความปลอดภัยต่างๆเนี่ยนะคะเราก็เต็มที่อยู่แล้วเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าพี่ๆเองเนี่ยมีรถที่อยู่ในกลุ่มเนี่ย4คันจริงๆรถทั้ง4คันมาที่สถานีเราหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะคะมีพี่ๆที่เป็นคนขับมาด้วยหมดเลยแต่ต้องบอกว่าเราไม่สามารถที่จะมาอยู่ในสตูดิโอของเราได้ครบทั้งหมดพี่ๆเขาก็เป็นกำลังใจค่ะนั่งให้กำลังใจอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแหละแต่ก็เอารถมาทั้งหมดเลยเดี๋ยวจะให้ผู้ชมดูในรถหน่อยเนาะ
ได้ค่ะ
ดูในรถเพราะว่ามันมีความแตกต่างน้องเตอร์เห็นบอกว่าเราทำทั้งเบาะเรามีทั้งพัดลมเรามีทั้งปลั๊กไฟ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างคือเรียกได้ว่าเราก็เตรียมบริการ นักท่องเที่ยวเต็มที่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่คันนี้นะคุณผู้ชมจอดอยู่หน้าตึกตอนนี้เลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกว่าเดี๋ยวจะมาติดต่อละ จะเช่าจะเหมากันไปละ อันนี้คือรถที่เราใช้จริง
ใช่ครับ
รถใช้จริงเลยค่ะ
นี่ภายในเป็นไงเล่าได้นะคะ อย่างพัดลมปกติมีไหมคะ
พัดลมปกติถ้าทั่วไปจะไม่มีค่ะ
อ๋อแล้วเบาะตรงกลางนี่มีปลั๊กด้วยอ่ะ
พัดลม ค่ะมีปลั๊กที่ พ่วงมาจากเครื่องอินเวอร์เตอร์แปลงไฟค่ะไว้ให้ชาร์จแบตแล้วก็พัดลมสามารถเปิดปิดได้ค่ะ
อือหือสบายเลยอ่ะนั่งสบายเลยอ่ะนะเปิดปิดกระจกอะไรได้ทั้งหมดแล้วเบาะตรงกลางนี่คือ
ค่ะ ค่ะ
นอนได้เลยนะเนี่ย
ค่ะสามารถถอดได้ค่ะลูกค้าถอดหรือว่าถ้าลูกค้าต้องการที่จะนั่งแบบเหยียดขาสมมติมากันหนึ่งสองคนแล้วเดินทางไปไกลๆเงี้ยค่ะ
อืม
ก็สามารถกางเบาะแล้วก็นั่งไปได้ค่ะปิดประตูท้ายแล้วเปิดหน้าต่างรับลมก็ได้ค่ะเพื่อความปลอดภัยค่ะ
โอ้โห โอ้โห นี่เลยนะคะคือทั้งหมดเป็นไอเดียของเราเองไหมคะในการที่จะแบบมีเบาะแบบนี้มีพัดลมให้มีปลั๊กไฟให้อะไรแบบนี้
ค่ะค่อยๆเพิ่มจาก การบริการที่จะสังเกตลูกค้าแต่ละชุดเนี่ยค่ะอย่างพัดลมเรามองว่านั่งนั่งข้างหลังบางทีอาจจะฝนตกอาจจะไม่สะดวกเปิดหน้าต่างเนี่ยค่ะแล้วก็ติดพัดลมให้เลยแล้วก็ลูกค้าอาจไปไกลๆลูกค้าจะขอชาร์จแบตทุกทีจะมีที่ชาร์จแบตข้างหน้ารถ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะแต่ว่าอันนี้เราก็ ต่อสายพ่วงซื้อเครื่องแปลงอินเวอร์เตอร์มาติดแล้วก็ต่อสายพ่วงมาข้างหลังเปิดปิดสวิตช์ได้ค่ะ
อืม อื มเอาเลยจ้าไปที่ไหนแบตจะหมดเอาเลยจ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ได้ค่ะชาร์จแบต
<laughs> ขึ้นรถจากอีกที่หนึ่งจะไปอีกที่หนึ่งชาร์จแบตได้เลย
เต็มที่เลยค่ะ
โอ้โหเต็มที่ได้เลยบริการทุกระดับประทับใจคือเรามองจุดเล็กๆน้อยๆ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมด ให้กับลูกค้าเลยนะคะนี่เลยนะคะโหยอดเยี่ยมมากเลยอะเนาะคือบางครั้งเราไปไกลๆในเวียนเวียนหงเวียนหัวมียาให้ไหม
จะเตรียมยาสามัญไว้ในกระเป๋าให้กับพี่คนขับค่ะเช่นยาพาราพิมเสนประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้โห โอ
ไว้ให้ลูกค้า
้ น้องเตอร์เราต้องดูแลทุกอย่างเลยเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าบางทีเราไปที่ไกลๆอย่างเงี้ยครับมันไกลโรงพยาบาลครับ
อ
พื้นืที่ห่างไกลโรงพยาบาลเราก็เตรียมเฉพาะแบบที่มันจำเป็
ม
<laughs> เป็นยาสามัญประมาณเนี้ยค่ะ
นจริงๆครับ
อืม
เตรียมไว้
คือบางครั้งประสบการณ์หรือว่าระยะเวลาที่เราทำมาหลายๆปีมันก็สะสมมาเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ
มีทั้งประสบการณ์ว่าเราไปเจอเหตุการณ์อะไรใดๆได้บ้าง
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็เราก็แบบอ่ะมีอะไรที่เราต้องพัฒนามีการต้องปรับกันบ้างแล้วก็ปรับขึ้นมาเรื่อยๆนะคะคิวนะตอนนี้ เต็มไปขนาดไหนคะน้องปิงปองในที่เราเป็นแอดมินของเพจ
ช่วงเดือนพฤศจิกาเสาร์อาทิตย์ค่อนข้างแน่นค่ะ
โอ้โห
แล้วก็จะมีจันทร์ถึงศุกร์ที่ยังว่างอยู่ ช่วงเดือนธันวายังมีว่างอยู่ค่ะสอบถามเข้ามาได้ค่ะ
นะสอบถามกันเข้ามาได้จองกันเข้ามาได้เรื่องโปรแกรมต่างๆเรื่องของราคาต่างๆด้วยนะคะ ของแม่ขาของแม่ขามาแรงมากเลยมีถามเข้ามาไหม
มีเยอะมากเลยค่ะ เป็นคลองแม่ข่าเรียกว่าเป็นคลองแม่ข่า fever ก็ได้ค่ะเพราะลูก้ค้าแบบอยากไปเหมือนคลองโอตารุหรือเปล่าคะ
โอ ที่ญี่ปุ่น
ใช่ค่ะสวยมากเลยนะหนูก็ว่าเออได้ค่ะเดี๋ยวหนูพาไปค่ะ
อืม อ๋อนะคะตอนนี้ก็เลยเป็นกระแสขึ้นมาเยอะมากมีคุณผู้ชม ที่ดูเราอยู่แล้วก็มีคำถามเข้ามายังมีคุณผู้ชมบอกว่ากำหนดจำนวนคนที่ไปในแต่ละครั้งไหมคะ
เออ
แล้วว่าเราจะรับได้เท่าไหร่ในหนึ่งคัน
ปกติ ค่ะ ปกติรถสี่ล้อแดงจะนั่งได้ไม่เกิน10ท่านนะคะตามที่กฎหมายขนส่งกำหนดแต่ว่าในกรณีที่เราไปขึ้นดอยอะค่ะน้องจะแจ้งลูกค้าว่าขอนะคะว่าแต่ละครั้งจะขอไม่เกิน8ท่านเพื่อวางสัมภาระและเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางค่ะ
อื ม อืม
จะกำหนดให้ไม่เกิน8ท่านถ้าลูกค้ามา มากกว่านั้นเช่น12ท่านจะแนะนำให้ใช้2คันค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าก็ยินดีแล้วก็ใช้
เข้าใจ
ใช่ค่ะ
เนาะบางทีเราก็ต้องดูถึงความปลอดภัยนะคะยังไงขอให้เชื่อนะคะเราไม่ได้ต้องการว่าจะต้องให้มาเช่าแบบสองคันเพื่อที่รายได้เราจะเยอะไม่เราดูเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นหลักนะคะไม่อยากให้ต้องแบบเบียดกันเข้าไปแบบยัดกันเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะไปเกิดอันตรายเกิดอุบัติเหตุต่างๆแบบนี้มันก็ไม่คุ้มนะคะดูในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักนะคะ
ค่ะ
ได้ทั้งหมดทุกสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ
ได้ค่ะ
ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะใครที่อยากจะมาร่วมอยู่ในกลุ่มนี้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้แต่ต้องมีการคัดสักหน่อย
ได้ ได้ค่ะ
<laughs> นะคะขับอย่างเดียวไม่ได้ต้องชอบเรื่องของการถ่ายภาพด้วยน้องเตอร์มองอนาคตของงานตรงนี้
ครับ
มันยังไปต่อได้อีกเยอะไหมคะ
ยังไปต่อได้เยอะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือลูกค้าชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว
อืม
ครับแต่เราจะเพิ่มพัฒนาฝีมือของเราให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ
เนาะ
ครับ
นะคะต้องไม่ให้รู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้เดี๋ยวถ่ายเองก็ได้
ครับ
<laughs> แบบนี้ไม่ได้ต้องบอกว่าโหสุดๆเลยไปกับกลุ่มนี้นะคะเช่ารถที่นี่ได้ภาพแบบสวยๆได้มุมเด็ดๆได้บอกเราบอกจุดที่เราอาจจะไม่ได้เคยไปถ่ายด้วยก็ได้เนาะมีการแบบต้องการความต้องการอะไรของลูกค้าที่เขาแจ้งเราเข้ามาไหมว่าอยากให้เราเพิ่มเติมตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะน้องปิงปอง
ค่ะ อืมเพิ่มเติมเหรอคะ
อืม
ลูกค้าส่วนมาก จะพูดเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวมากกว่าค่ะ
อ๋อ
ว่าอยากเพิ่มสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้นะ หรือว่าน้องมีรถตู้ไหมพี่อยากไปกับน้องแต่พี่อยากได้รถตู้
อืม อ๋อ
ค่ะ <laughs> เราก็ว่าณตอนนี้หนูยังไม่มีค่ะเดี๋
เออ
ยวมีโอกาสหนูจะพัฒนารับรถตู้เข้ามาด้วยนะคะ
โอ้โหโอ้
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เราอาจจะมีช่างภาพแล้วเออ รถแดงเรามีแล้วแต่บางคนอยากได้รถตู้นี่เป็นความน่ารักของลูกค้าเหมือนกันเพราะเขาเชื่อมือในเรื่องของการถ่ายรูปของเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแต่ไม่อยากนั่งรถแดง
ค่ะ
<laughs> เผื่อมีรถตู้นะคะเดี๋ยวเชื่อว่าอีกสักไม่นานนี้น่าจะมีเพราะน้องเตอร์บอกว่าปกติก็ใช้กล้องใช้มือถือและสักพักก็ปีสองปีได้กล้องตัวใหญ่
ค่ะ
ครับ
อีกสักปีสองปีน่ามีรถตู้เนาะ
ครับ <laughs>
นะคะก็ถือว่าเป็นกระแสตอบรับที่ดีแล้วก็หลายๆคนเริ่มพูดถึงด้วย
ค่ะ
เนาะนะคะในการไปตามสถานที่ต่างๆด้วยมองอนาคตต่อไปยังไงบ้างคะน้องเตอร์
อนาคตใช่ไหมครับ มองเกี่ยวกับ การพัฒนาไปเรื่อยๆมากกว่าครับ
อืม
จะทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยครับ
อืม อืมเราไม่ได้กำหนดเรื่องของจำนวนภาพที่เราถ่ายให้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับปกติก็คือไม่ได้กำหนดครับ
อืม
ก็คือถ่ายให้เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะเนี่ยเนาะเราจะเห็นเลยอะคือเราไปกันสี่คนอย่างเงี้ยเราจะได้รูปอย่างนี้ได้ยังไงเราก็ต้องวานให้แบบอย่างเงี้ย สวยมากอะ อ๋อนี่คือแบบแต่ละจุดแต่ละไอเดียเราบอกว่าเราแบบถ่ายตรงนี้ไหมถ่ายตรงนี้มีไหมคะเริ่มเหนื่อยกันแล้วนักท่องเที่ยวว่าพี่ไม่ไหวแล้ว
มีครับ
มีมีค่ะ
<laughs> มีใช่ไหม
ใช่ครับ
มีค่ะ
อะไรจนจะมีที่ถ่ายเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยโอ้นี่สวยนี่ที่ไหนคะ
อืม อันนี้ตรงจุด
มันแจ่มครับ
ม่อนแจ่มค่ะ
โอ้ เนี่ยไปกันเป็นกลุ่มแบบเนี้ย
ค่ะ
เนาะทุกคนก็เลยประทับใจเหมือนกันโอ้เราอยู่ตรงไหนถ่ายให้เนี่ย
จะขึ้นเขา
ขึ้นเดินขึ้นไปเลยก่อนคะ
ตรงใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ปีนเขาไปนิดหนึ่งค่ะ
อืม อยู่ทุกจุดอยู่ทุกจุดไปไล่นกให้ด้วยเลยไหมเนี่ย
<laughs>
นะคะเนี่ยยิ่งช่วงนี้เองเนี่ยสิ้นปีละเดี๋ยวเริ่มต้นปีใหม่ช่วงนี้ยิ่งแบบว่าเป็นช่วงของการท่องเที่ยวก็น่าจะมีคนที่ให้ความสนใจเยอะมากๆนะคะมีช่องทางติดต่อให้ คุณผู้ชมได้ติดต่อเข้ามาไหมคะช่องทางไหนบ้างคะ
มีทางเพจนะคะที่เพจ TP 4ล้อแดงเชียงใหม่ค่ะแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์นะคะตามหน้าจอค่ะเบอร์ 062-252-0846 ค่ะจะโทรมาหรือว่าจะใช้เบอร์นี้ add ไลน์ก็ได้จะมีแอดมินบริการตอบคำถามให้ค่ะ
นี่เลยนะคะก็ confirm ค่ะว่าตอบเร็ว <laughs> พอออฟเองเนี่ยก็ทักไปในเพจเหมือนกันค่ะนะคะที่จะติดต่อให้มาพูดคุยกันในรายการแต่ก็ถามไปตอบมาโอ้โหตอบตลอด24ชั่วโมงเลยมั้งเนี่ย
จะ
แอดมินแบบ on ตลอดเหมือนกันนะ
standby ไว้ค่ะ
<laughs> standby ไว้เหมือนกันวันนี้ต้องบอกว่าโชคดีที่คิวว่างพอดีด้วยนะคะก็เลยได้มีโอกาสพูดคุยกันคุณผู้ชมเองที่มีข้อคำถามอะไรก็ฝากเราไว้ได้นะคะหรือว่าจะเข้าไปดูข้อมูลรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมได้ทั้งเรื่องของโปรแกรมการท่องเที่ยวหรือไปดูฝีมือของน้องเตอร์แล้วก็พี่ๆนะคะที่ฝากฝีไม้ลายมือไว้ในภาพที่เอาลงไว้ในเพจได้เลยนะคะชื่อเพจเดี๋ยวย้ำกันอีกที
ใช่ค่ะ
TP 4ล้อแดงเชียงใหม่มีภาพเยอะมากสวยเยอะมากคือเราไป save มาให้คุณผู้ชมดูเนี่ยยังไม่ถึงครึ่ง <laughs> ยังไม่ถึงเสี้ยวเลยค่ะ เยอะมากแล้วสวยมากจริงๆถ้าเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในนั้นหรือว่าได้ภาพแห่งความประทับใจเนี่ยก็ติดต่อทางกลุ่มนี้ได้เลยนะคะเนาะก็หลายๆที่ที่เราไปประสบการณ์ต่างๆก็ทำให้เราได้มีอะไรที่แตกต่างจากกลุ่มอื่นๆด้วยไม่ใช่รถแดงแบบธรรมดาแล้วนะไอเดียดีมากๆนะคะเช่ารถแดงไปก็แถมช่างภาพมีภาพสวยๆด้วยน้องเติ้ลมีอะไรอยากฝากถึงคุณผู้ชมไหมคะเชิญชวนสักหน่อย
ครับก็มาเที่ยวเชียงใหม่อย่าลืมมองเราไปทางเลือกด้วยนะครับจะได้รูปภาพสวยๆกลับไปด้วยครับ
นี่พร้อมกับแต่งภาพให้ด้วย
ครับ
<laughs> นะคะคุ้มมากจริงๆคุ้มมากจริงๆเหนื่อยแค่ไหนแล้วก็ต้องเก็บเมมนั้นอย่างดีเนาะ
<laughs> ครับ
มาแต่งภาพให้ด้วยแล้วก็ส่งให้ลูกค้าน้องปิงปองค่ะในฐานะแอดมินอยู่กับลูกค้าพูดคุยให้ข้อมูลตลอดมีอะไรอยากฝากถึงคุณผู้ชมได้เลยค่ะ
ค่ะ ถ้ามาเที่ยวเชียงใหม่มองหารถไว้ใช้ในการเดินทางหรือว่าต่างๆนะคะสามารถ ทักไลน์ทักเพจมาได้เลยนะคะปิงปองพร้อมบริการตอบคำถามแล้วก็ให้ข้อมูลได้อย่างเต็มที่ค่ะ
นะคะดูแลกันอย่างคนในครอบครัวประทับอกประทับใจมีคนที่เขาแบบกลับมาบ่อยๆไหมคะมากกว่าหนึ่งครั้งมีไหม
มีค่ะ
โอ
ส่วนมากจะเป็นชุดลูกค้าครอบครัวค่ะที่
้ อืม
ติดใจในการให้บริการของเราค่ะแล้วก็กลับมาใช้บริการหลายๆครั้งเรียกว่าในทุกๆปีก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะ
วน วนเวียนกลับมาเยี่ยมเยียนกันลูกค้าจะบอกว่า เรากลับมาเหมือนมากลับมาเยี่ยมครอบครัวประมาณเนี้ยค่ะ
นี่นะก็ต้องแบบมีอะไรนึกถึงน้องเตอร์เริ่มมีคนติดต่อแบบพรีเวดดิ้งยัง
มีครับ
มีด้วยอ่ะ
ใช่ครับแต่ยังไม่รับครับเพราะว่าฝีมือยังไม่ถึง
นะคะเดี๋ยวอีกไม่นานอีกไม่นานนะคะพัฒนากันอีกนิดหน่อยฝีไม้ลายมือยอดเยี่ยมมากๆคุณผู้ชมยังไงฝากไว้ด้วยนะคะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องบอกว่าน่าประชาสัมพันธ์และก็น่าส่งเสริมมากๆอย่างน้อยช่วงนี้เรื่องของการท่องเที่ยวก็อยากจะกระตุ้นนะคะช่วยกันประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันด้วยเราผ่อนคลายโควิดกันมาแล้วเนาะนะคะเราก็เริ่มกลับมาท่องเที่ยวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะตรงนี้เองก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางทำให้การท่องเที่ยวของเราเนี่ยมีสีสันแล้วก็เกิดความประทับใจมากที่สุดฝากไว้ด้วยก็แล้วกันย้ำเพจอีกทีหนึ่ง
ครับ
TP 4 ล้อแดงเชียงใหม่นะคะพร้อมให้บริการนักท่องเที่ยวทุกท่านยังไงติดต่อประสานงานเข้าไปดูช่วงเวลาดูสถานที่ดูโปรแกรมการท่องเที่ยวต่างๆได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาพูดคุยกันพร้อมกับต้องขอบคุณพี่ๆด้วยนะที่มาอยู่กับเราที่สถานีนี้เหมือนกันมาให้กำลังใจกันทั้ง4คันเนาะที่เป็นสมาชิกและเดี๋ยวรอติดตามค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยเดี๋ยวจะได้มีเพิ่มเยอะๆๆเรื่อยๆนะรองรับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ